ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายและจบไปกำลังรอบรรจุอยู่เมื่อพฤษภาที่ผ่านมา เรายังสอนป.บัณฑิตอยู่นะครับ และวันนี้ เมื่อ ไวๆนี้ครุสภา ก็มีมติเห็นชอบให้มหาลัยเรามหาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับอีก37มหาลัยเปิดสอนป.บัณฑิต ได้ สำหรับ คนที่มีใบอนุญาต ปฏิบัติการสอน ของสังกัด สพท.กศน.อาชีวะและสช.นะ สำหรับบุคคลทั่วไปไม่สามารถเรียนได้อันนี้ข่าวที่บอกมานั้น ไม่ถูกต้องนะ จริงๆแล้วบุคคลทั่วไปถ้าอยากเรียนได้ก็เรียนได้แต่ไม่สามารถขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูจากครุสภาได้ นะ ตัวนี้แก้ข่าวให้เขาหน่อยข่าวเขาอาจจะคลาดเคลื่อนไม่เข้าใจ นะ มีมหาลัยเราก็ทราบว่ามหาลัยโน้นเปิดมหาลัยนี้เปิดแต่ว่าเราไม่ทำอย่างนั้นมหาลัยที่มีมาตรฐานแบบนี้และมีงานมีภารกิจมากมาย ที่นี่มีลูกศิษย์อยู่ 88,000 คน เป็นปริญญาโท 6,000 คนสังกัดครุศาสตร์ ปริญญาตรี 6,000 คนปริญญาโทปริญญาเอก 2,000 คน อาจารย์มีภารกิจมีอะไรทำมากมายก็มีหลายมหาลัยเขาบอกว่าเปิดแล้วก็มีเปิดเมื่อเทอมที่แล้วก็มีเปิดแล้วอันนั้นเป็นเรื่องที่เปิดได้แต่ว่า เรา ก็สุ่มเสี่ยงกับการที่ครุสภาต้องให้การรับรองนะเพราะฉะนั้นเราฝาก พวกเราทั้งหมดนะครับนี่เขาบอกว่า คนที่จะเรียนและได้ใบรับรองใบอนุญาตประกอบ วิชาชีพนะได้ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพคือ พวกคุณคงทราบนะคงทราบดีในข่าวสารเนาะ คือจะต้องมี หนังสือจากครุสภา อนุญาต ให้ปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือจะต้องเป็น ผู้ที่มีรายชื่อ จากกรมเจ้าสังกัด ประกาศผ่านเว็บไซต์หรือจะแจ้งมาที่มหาลัยก็ตาม จากกรมเจ้าสังกัดไม่ใช่จากผอ.โรงเรียนบ้านหนองหินบ้านโน้นบ้านนี้ส่งมาเต็มไปหมด อันนั้นมันไม่ใช่กรมเจ้าสังกัดมันเป็นโรงเรียนต้นสังกัด มันต้องเป็นนายชินภัทรภูมิรัตน์ ส่งมา หลายคนเข้ามาพบเจ้าหน้าที่ผมก็บอกว่าไม่ได้รับความสะดวกไม่ได้รับความชัดเจนมหาลัยโน้นเปิดสอนแล้วมหาลัยนี้เปิดสอน ก็ ทำไมไม่ไปเรียนมหาลัยโน้นล่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องงบกันอีกเมื่อจบแล้วไม่ได้ใบอนุญาต นะ แล้วทีนี้ เวลานี้นะมหาลัยได้ทำ MOU กับ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนแล้ว เพราะนั้นสามารถที่จะ เปิดสอนให้กับครูของสช.ที่มีใบอนุญาตปฏิบัติการสอน นะแล้วก็มีคุณสมบัติตามที่ผมกล่าว นะครับ แต่ว่าครุสภา ก็มีมติแล้วก็ไม่แจ้งมหาลัยใช้วิธีส่งข่าวเนี่ย ผมพยายามเข้าเว็บแล้วพยายามทวงว่าให้ทำหนังสือมา หน่อยว่าคุณมีความเห็นอย่างไรให้เราเผยแพร่ไหมก็ไม่มี เคยมีหนังสือครุสภานี้มาเมื่อ พฤษภา55ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นปัญหาว่า ยังสอนไม่ได้นะสำหรับสช.เนื่องจากว่ารายชื่อ 20,000 คนหรืออะไรนั่นนะไม่มีความชัดเจน นะแล้วก็มหาลัยที่เปิดสอนจะต้องเป็นมหาลัยที่ต้องผ่านการพิจารณาอย่างดี เสร็จแล้วก็ ครุสภาเพิ่งมีความเห็นมาเมื่อวันที่ 28 กันยา วันนี้ก็ 20 ตุลา เดือนกว่าก็ยังไม่แจ้งมหาลัยก็มีแต่ข่าวเนี่ยคณบดีก็ได้ยินแต่ข่าวโทรไปถามโทรไปแจ้งว่าทำหนังสือมาทีนี้พวกเราก็เร่งร้อนใจร้อนจะได้เรียนหรือเปล่าจะให้ไปเรียนไหนอย่างไรนะ เพราะนั้นก็เลยมีวันนี้ขึ้นมานะเรามาตกลงร่วมกัน ว่าวันนี้นะ คณบดีบอกพวกเราด้วยความนั่นว่า ก็เห็นใจ พวกเราที่มีความศรัทธามุ่งมั่นอยากเป็นครู ถ้ามาผ่านสถาบันนี้เราเชื่อว่าเราจะบ่มเพาะ นะเราจะฝึกปรือให้ท่านเป็นครูที่ดีได้ นะแต่ว่า มีเงื่อนไขอะไรต่างๆอย่างที่ว่า วันนี้คนที่จะมาเรียน จะต้องมีคุณสมบัติอย่างนั้นคือเป็นครูมีสัญญาจ้างมีหนังสืออนุญาตจากครุสภาให้เป็นผู้ ปฏิบัติการสอนใน 4 สังกัดนั้นนะ และจะต้องมีการ ทำความตกลงร่วมมือกันระหว่างมหาลัยกับ หน่วยงาน 4 หน่วยนั้น วันนี้ 1 หน่วยทำ MOU แล้ว อีก 3 หน่วยเนี่ยยังไม่ได้ทำ คนที่ยังไม่มีสังกัดไม่ได้เป็นครูไม่มีใบอนุญาตปฏิบัติการสอนจะเรียนได้ไหม คำตอบคือเรียนได้ แต่ท่านต้องทำสัญญากับมหาลัยว่าจะไม่มาเมื่อไปขอใบอนุญาต ท่านจะต้อง ลง นามว่าท่านรับรู้ว่าท่านเรียนแล้วท่านไม่สามารถไปขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูได้ แต่ท่านอยากเรียนมหาลัยสอนให้ท่านได้ให้ใบอนุญาตประกอบ ให้ใบประกาศนียบัตรวิชาชีพ ครูประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูได้ ให้เหมือนกับพวกคุณจบปริญญาที่ไหนก็จบมาได้นั่นแหละแต่ไปทำงานที่ไหนไปไม่ได้ ถ้าเขาไม่รับวันนี้เขาไม่รับ ถ้าเป็นครู เป็นสถานศึกษาที่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายแบบแผนของทางราชการครูสช.ก็ต้องมีใบอนุญาต ครูอะไรต่างๆต้องมีใบอนุญาตถ้าไม่มี ผู้ปกครองหรือนักเรียนสามารถร้องนะปรับ ไม่เกิน 10,000 และจำคุก1 ปีสำหรับโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนที่เอาครูที่ไม่มีใบอนุญาตไปสอน นะฮะ อ้าวสรุปว่าไงอันที่หนึ่ง เอาขอถามหน่อยสิ ใครมาจากสังกัดสช.สช.หายไปไหนหมดละ 20,000 คนสช.กศน.กศน.สพท.แล้วอะไรอีกอันหนึ่ง อะไรที่คณบดียังไม่ถาม อาชีวะ อาชีวะมีไหมครับอาชีวะมีจำนวนมากแต่วันนี้ ทราบว่ามีการให้ ไปสอบ ของกรมอาชีวะ ก็ไม่มา เอาถามทั้งหมดนะใครมีใบหนังสืออนุญาตปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาจากครุสภายกมือสิครับ โอเคใครไม่มี ใครไม่มีแต่เป็นครูยกไว้ ใครไม่มีแต่ได้ มีสัญญาจ้างจากโรงเรียนแล้ว มีสัญญาจ้างจากโรงเรียนแล้วมีอะไรต่างๆแล้วนะแต่ยังไม่มีหนังสือญาติจาก ครุสภา เอามือลงให้ทำอย่างไร คุณต้องเร่งรีบไป ให้โรงเรียน ทำหนังสือผ่านเขตพื้นที่ นะแล้วก็แจ้งเหตุผลความจำเป็นที่ต้องจ้างครูคุณที่ต้องใช้คุณเป็นครู ไปยังครุสภา นะ ครุสภาจะออกหนังสือ ให้นะไม่ใช่ใบนะไม่ใช่ใบเป็นหนังสือราชการหนังสือกึ่งราชการของครุสภาเนี่ย ว่าอนุญาตเนื่องจากโรงเรียนเห็นความจำเป็นว่า รับสมัครแล้วไม่ได้หรือสาขานี้ไม่มีผู้มาสมัครอะไรทั้งหลาย นะแล้วก็ขาดแคลน นะจำเป็นต้องใช้ครูคนนี้คนนี้เป็นครูของโรงเรียน ก็ไปขอ เอาใครไม่มีใบอนุญาตปฏิบัติการสอน และไม่ได้เป็นครูยกมือสิครับ ไม่ได้เป็นครูและไม่มีใบอนุญาต นะ ไม่มากนะ ถามว่าถ้าคุณอยากเรียนสามารถเรียนได้ แต่จะต้อง ทำบันทึกว่ารู้ดีว่าเรียนแล้วไม่สามารถ ไปขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูได้ แต่จะอยากเรียน ศรัทธาเชื่อมั่น ในการที่จะเป็นครู แต่มีประโยชน์ไหมคณบดีจะบอกว่ามีประโยชน์นะ แต่ยากขึ้น อย่างนี้นะครับ วันนี้เนี่ย คนที่จะเป็นครูนี่ มีวิธีที่จะเป็นครูได้ตามกฎหมายวันนี้นะ กลุ่มที่หนึ่งคือเรียนหลักสูตร5ปี นะครับ เรียนหลักสูตร5ปี พวกนี้เนี่ยในมหาลัยที่ได้รับการรับรอง ผ่านการประเมินจากครุสภา ได้รับการรับรองจากสกอ จากครุสภา หลักสูตร5ปี พวกนี้สามารถรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูได้ทันทีเมื่อสำเร็จการศึกษา กลุ่มที่2คือพวกเรียนป.บัณฑิตวิชาชีพครู เดิมที่เรียนมาแล้ว แล้วก็ถูกปิดไปแล้วเมื่อ 19 สิงหาคม 53 ถ้าใครเข้าเรียนหลังจากนี้เป็นกรณีพิเศษ เช่นพวกสสวท สควค ผู้มีความสามารถพิเศษด้านวิทย์คณิตอะไรทั้งหลาย เขาเรียนป.บัณฑิตหลังจากนั้นได้ เขาเพิ่งจบไปเมื่อ พฤษภามีนาที่แล้ว เมษาที่แล้ว ก็มีพวกนี้ก็เป็นครูได้ นะ หรือกลุ่มนี้กลุ่มที่ เป็นข้าราชการครูหรือเป็นพนักงานครูหรือเป็นครู ที่มีใบอนุญาตปฏิบัติการสอนแล้วก็มาเรียนป.บัณฑิตเนี่ยก็สามารถเป็น ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูได้นะเรียกว่ามี2กลุ่มนะกลุ่ม5ปีกับกลุ่ม4+1กลุ่มที่3นะ กลุ่มที่3คือพวกกลุ่มที่ สอบ มาตรฐานวิชาชีพครู มาตรฐานความรู้มีทั้งหมด9มาตรฐาน มีการสอบในช่วงเดือนตุลาและเดือน อะไรใครทราบ เดือนเมษา ประมาณนี้นะครับ ให้ติดตาม ที่ครุสภา จะมีการ รับสมัครสอบ แล้วก็มีการจัดสอบอยู่ตามภูมิภาค สอบที่ขอนแก่นที่อุบลที่เชียงใหม่ที่อะไรเนี่ยสอบพร้อมกันทั่วประเทศ มีทั้งหมด9มาตรฐานวิชาชีพ ทุกคนจะต้องจ่ายมาตรฐานละ300บาท เป็นค่าสมัคร นะครับ เป็นค่าสมัคร สามารถสอบได้ทั้ง9ชุด ในครั้งหนึ่ง ถ้าสอบได้ก็ สามารถไปขอใบอนุญาตปฏิบัติการสอน โดยที่ไม่เป็นครูก็ได้นะกลุ่มที่สองเนี่ย ไม่ต้องเป็นครูก็ได้สอบเอาสอบเอา สอบไม่ได้ครั้งหนึ่งก็สอบครั้งที่สองสอบเก็บสะสมไปจนได้9มาตรฐานวิชาชีพ เมื่อได้9มาตรฐานวิชาชีพท่านสามารถนำไปขอ ใบอนุญาตปฏิบัติการสอนด้วยตัวท่านเอง ไม่ต้องผ่านโรงเรียนไม่ต้องผ่านอะไร แล้วท่านสามารถไปสมัครเป็นครูอัตราจ้างเป็นครูอะไรได้เป็นครูเอกชนเป็นครูอะไรได้โรงเรียนสามารถรับคุณเข้าไปถ้าเขาต้องการคุณ โดยไม่ผิดกฎหมายอะไรแต่ว่าอยู่ได้เพียง2ปี อยู่ได้เพียง2ปี ถ้าคุณไม่เป็นครูเนี่ยจะมีอายุ2ปีแต่ถ้าคุณเป็นครูได้1ปี สามารถรับการประเมิน เพื่อขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูได้ นะขั้นตอนมันยากอยู่ พอสมควรแต่นั่นก็แสดงให้เห็นถึงเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเป็นครู ต้องการที่จะบ่มเพาะมีวิชาความรู้จริงๆจึงจะเป็นครู นะ เห็นไหมครับช่องนี้ สอบ9มาตรฐานให้ได้